ถาวรซัดทักษิณเนี่ยเรียกค่าเสียหาย เจ็ดจุดเจ็ด พันล้านนะครับเตือนใครเอาเงินหลวงไปจ่ายต้องติดคุกนะครับก็ล่าสุดนะครับเรื่องของสนามกอล์ฟอัลไพน์เนี่ยก็มีข้อมูลออกมาว่าอาจจะต้องใช้งบประมาณของแผ่นดินหรือเงินหลวงเนี่ยเอาไปจ่ายนะครับค่าเสียหาย เจ็ดพัน เจ็ดร้อย ล้านบาทซึ่งแน่นอนครับก็เป็นการตั้งคำถามว่าเอ๊ะมันมีขบวนการหรือเปล่ามันมีความจงใจหรือเปล่ามันมีความตั้งใจหรือเปล่านะครับและนะครับเรื่องนี้ใครเป็นผู้กระทำความผิดคนนั้นต้องรับผิดชอบหรือเปล่าแต่วันนี้สุดท้ายแล้วต้องเอางบประมาณของแผ่นดินไปจ่ายเป็นค่าเสียหายนะครับทั้งทั้งที่วันนี้นะครับคนที่กระทำเนี่ยคือคนบางพวกบางกลุ่มหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นคำถามที่ตั้งไว้ถาวรจวกทักษิณเนี่ยเรียกค่าเสียหายกรมที่ดินปมสนามกอล์ฟอัลไพน์รั่นสมคบเอาที่ดินหลวงนิติกรรมเป็นโมฆะชี้ เจ้าหน้าที่รัฐรับโอนไม่ถูกต้องเป็นความผิดเฉพาะตัวขู่